เก้านาฬิกาครับ พระอาทิตย์อยู่ในนู้น เมฆเต็มครับ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาด รถ โดยใช้เครื่องดูดฝุ่น นะครับ ต่อไปยังปลั๊ก ที่เป็น ดี ซี ครับ ที่นี่ใช้ระบบ ดี ซี นะฮะ แล้วก็แต้มไว้บวกลบนะครับ บวกให้เราไปอยู่ที่สวิตช์ที่เครื่อง นะ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟหน้ารถสิบล้อนะครับ ตอนนั้นซื้อมาตัวหนึ่งสามสิบเก้าบาท เราก็เอาไฟบวกเนี่ยมาผ่านตัวนี้ เพราะว่าจะใช้สวิตช์เดิมไม่ได้ ไฟ ดี ซี อาร์ค กระโดดนะครับ หกแผ่นอนุกรม ได้แรงดัน สองร้อย กว่าโวลต์ แล้วก็ลง ส่วนตัวนี้นะครับ เครื่องเป่าฝุ่น ข้างในก็เป็นมอเตอร์แปลงถ่านเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสวิตช์ตัวนี้ผมต่อตรงนะครับ ไม่ได้ถอดออก ก็คือเอาสายต่อตรงเลย นะครับ เวลาจะใช้ให้เสียบปลั๊ก จับข้างได้ ที่ดูสองแรง กดก่อนครับ เสียงดัง ตัวนี้ ห้าร้อยสามสิบวัตต์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ สองตัว สองพัน กว่าวัตต์ครับ เสียบพร้อมกัน สองตัวนี่เสียบพร้อมกันนี่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ขนาดเท่าไหร่ครับ นะฮะ แล้วอย่างนี้เลยครับ นะฮะ พังไหมนี่ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็น เอ ซี นะครับ เรียบร้อย อินเวอร์เตอร์เจอกระชากอย่างนี้ไป นะแต่ที่นี่ ดี ซี ไร้ปัญหาครับ เปิดได้เลย ขอบคุณที่รับชม